จับเท้านวดตรงฝ่าเท้าก่อน ใช้นิ้วโป้งกดฝ่าเท้าเพื่อที่จะไต่ขึ้นไปเปิดประตูลม
วันนี้เราจะมาเริ่มนวด ด้านหน้ากันนะคะ ตรงโจ
เราจะไต่วอร์มขึ้นไปเรื่อยๆครับ จุดที่เราจะไปวอร์มเพื่อที่จะเปิดประตูลม คือมันจะเป็น จุดระหว่างขากางเกงหนีบกับ ขอบกางเกงใน คือพูดง่ายๆขอบกางเกงในจะเป็นอย่างนี้ กดแช่ไว้ นับ1 ถึง 40ในใจไม่ต้องตะโกนออกมาดังๆ ความรู้สึกที่ว่าลูกค้าจะรู้สึกคือจะเป็นการเหมือนหัวใจเต้นตุ๊บๆๆๆอยู่ แล้วก็ปล่อยออกมาครบ40แล้วถอยลงมาเรื่อยๆไต่กลับมา วอร์มลงมาเรื่อยๆ แล้วต่อไปเราจะเป็นการนวดขาทีละข้าง เราจะเริ่มจากด้านนี้ก่อน การนวดเราจะเป็นการเปิดผ้าครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ ยกขาสอดเข้าไปเลย ลั่นรอแล้ว เปิดประตูลมอีกรอบหนึ่ง คือกดระหว่างขาหนีบ ประตูลม ประมาณ 40 วินาทีเหมือนกัน นับในใจ1 ถึง 40 ได้ครับ ครบแล้วก็ยก แล้วก็ไต่มาเลยครับ ท่าเดียวกันต่อเนื่อง อ๋อหนักไปแล้ว ผมบอกให้ ทำแบบนี้2รอบ พอรอบที่2ปั๊บจบ เราจะเปลี่ยนมือมาเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะไม่ถนัด ที่ต้องมาอย่างนี้ ก็จับข้อเท้าไว้แม่น อย่าให้ดิ้นหนี ใช้ศอกอีกข้างกดลงมาก็ได้ เพราะตอนนี้เสื้อรู้สึกว่าจะตึงก้มทีละข้างไม่ได้ ตัวเล็กมากเลย เราต้องใช้ศอกข้างเดียวกดตลอดจนเสร็จ การกดการมองเหมือนคนไม่เป็นมองปั๊บเหมือนจะง่าย แต่พอคนเป็นปั๊บเขาจะรู้ทันทีว่ากดโดนจุดหรือไม่โดนจุด ถ้ากดไม่โดนจุด ต่อให้ท่าเหมือนก็ไม่มีความรู้สึกแค่เจ็บอย่างเดียว ยังอยู่ท่าเดิม มือจับเป็นอุ้งอย่างนี้กดเส้นใต้ขา กดมาเรื่อยๆทำแบบนี้2รอบต่อทีละท่อน อันนี้ท่อนแรกจบแค่นี้ถ้ามาเริ่มใหม่ พอจบรอบที่2เปลี่ยนมาเป็นนวดน่องใช้สองมือ ไปคู่กัน ค่อยๆกดค่อยๆโน้มไป ครั้งที่2ทำเหมือนกัน เป็นการใช้โป้งกดตรงน่องอย่างเดียว ต่อมาเป็นเส้นที่3เราจะยกขา ยืดตรงมา แล้วก็ใช้มือจับนี้กดลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะนวดใต้นี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่กด เส้นจะอยู่นี่เราจะกดไม่โดน พอเราพลิกปั๊บเส้นจะเด้งกลับมาทีเลยอัตโนมัติของมันใช้ศอกกด งัดเข้ามาเรื่อยๆ